แฟนทั่วโลกชื่นชม ซุปตาร์หนุ่มบริจาคเจ็ดหลักช่วยเหตุแผ่นดินไหวในวันเกิด สามสิบ ปี ชูก้า บี ที เอส ฉลองวันเกิดด้วยการบริจาคเงินจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรีย เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม วันเกิดของชูก้า บี ที เอส อายุครบ สามสิบ ปี องค์กรพัฒนาเอกชน เอ็น จี โอ Save the Children เปิดเผยว่า ชูก้าสมาชิกวง บี ที เอส ได้บริจาคเงิน หนึ่งร้อย ล้านวอน ประมาณ สองจุดหก ล้านบาท เพื่อบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินในตุรกีและซีเรีย หลังจากได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากเหตุแผ่นดินไหวที่ทำลายสถิติ ชูก้าแสดงความคิดเห็นว่าเด็กๆและครอบครัวจำนวนมากได้รับความเสียหายอย่างมากจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ ขอแสดงความเสียใจกับผู้รอดชีวิตและผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ ฉันหวังว่าอย่างน้อยๆ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆ ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว และหวังว่าการบริจาคครั้งนี้จะถูกใช้เพื่อจัดหาสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับเด็กๆ Save the Children เพื่อเป็นทุนสำหรับผ้าห่มกันหนาว ที่นอน อุปกรณ์การเรียน และสิ่งจำเป็นอื่นๆ ที่จำเป็นในภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบ ชูก้าบริจาคเงินในวันเกิดตลอดอาชีพการงานของเขา ช่วยเหลือเหยื่อไฟป่า ผู้ป่วยมะเร็งในเด็ก ความพยายามในการป้องกันโควิด สิบเก้า และอื่นๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา